สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับใครๆก็เข้าครัวนะครับ วันนี้พบกับอาร์มเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้อาร์มมีเมนูนะครับ มานำเสนอให้คุณผู้ชมนะครับ ก็คือเป็นเมนูไก่ผัดข่านะครับ ซึ่งปกติแล้วทุกคนเคยกินแต่ไก่ผัดขิงหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ วันนี้เราเปลี่ยนจากขิงให้เป็นข่านะครับ แต่ส่วนผสมนั้นก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าครับ ครับ เรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่า ตัวแรกนะครับ อันนี้เป็นสันในไก่นะครับ ก็ล้างแล้วก็ นะครับ อาจจะดึงตัว พังผืดหรือว่าเยื่อๆตรงนี้ออกนิดนึงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นข่าอ่อนนะครับ แล้วก็หั่นสไลด์บางๆนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เครื่องโขลกของเรานะครับ วันนี้เราจะโขลกด้วย เริ่มต้นที่ พริกแห้งนะครับ พริกขี้หนูแห้ง อันนี้เป็นตะไคร้นะครับ หั่นเป็นแว่นๆอย่างนี้ แล้วก็หอมแดงนะครับ ก็ ซอยไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็กระเทียมก็สับไว้ สาเหตุที่สับสับเอ่อ หรือว่าหั่นหั่นไว้นะครับ ก็เพราะว่าจะช่วยในระยะเวลาในการโขลกนะครับ สั้นลงนะครับ แล้วก็มีเกลือป่นแล้วก็กะปินะครับ แล้วก็อีกสำคัญอีกอย่างนึงก็คือผงขมิ้นนะครับ หรือว่าทุกคุณผู้ชมอาจจะใช้ขมิ้นสดก็ได้นะครับ ก็หั่นหั่นให้เป็นแว่นๆเล็กๆ แล้วก็มาโขลกนะครับ อันนี้น้ำมันพืชนะครับ อันนี้น้ำปลา แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องที่เราไปผัดนะครับ ก็จะมี ใบมะกรูดนะครับ หอมแดง แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ สำหรับอัตราส่วนนะครับ สามารถติดตามชมได้ที่ website ของเรานะครับ ที่ food travel dot t v เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย ครับ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับ ที่จะมาเริ่มทำ แต่เมื่อกี้อาร์มแอบไปหั่นนะครับ ตัวพริกนะครับ ชี้ฟ้าแล้วก็หอมแดงไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปผัด ส่วน ใบมะกรูดนะครับ อาร์มก็ฉีกนะครับ อย่างยาวๆเราก็ฉีกสั้นๆ แต่ถ้าใบที่สั้นๆ เราก็ใช้เป็นครึ่งใบไปเลยนะครับ โอเค เรามาเริ่มโขลกกันเลยดีกว่า อย่างที่บอกไปนะครับ ตะไคร้อะไรพวกนี้เราก็หั่นให้มันเล็กๆนะครับ ก็ใส่ลงไปเลย นะครับ เราเอาเกลือลงไปก่อนนะครับ เพราะว่าเกลือเนี่ยจะช่วยในเรื่องของ อ่าไม่ให้ ก็จะช่วยให้แบบว่าโขลกละเอียดเร็วๆนะครับ ถ้าที่บ้านใครมีเกลือป่นก็ใช้เกลือป่นได้นะครับ ก็โขลก ให้ตะไคร้กับ กับพริกเนี่ย ละเอียดนิดนึงนะครับ เพราะว่าส่วนหอมแดงกับกระเทียมเนี่ยมันมีน้ำเยอะใช่ไหมครับ ถ้าถ้าน้ำเยอะเนี่ยจะทำให้แบบว่าเอาส่วนผสมเนี่ยกระเด็นเข้าตาได้นะครับ แต่ไม่กลัวว่าอามใส่แว่น โอเค ถ้าสมมุติว่ามันเริ่มละเอียดนิดนึงแล้วนะครับ เริ่มละเอียดแล้วก็ ใส่กระเทียมกับหอมแดงลงไปเลย ถ้าเราใช้แบบว่าหอมแดงที่เป็นเม็ดๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ บางทีแบบว่าโขกไปโขกมากระเด็นกระดอนจ้าไม่ดี โอเค จากนั้นก็ ใส่กะปิ นะครับ กะปิก็จะช่วยในเรื่องของรสชาติด้วยนะครับ แบบว่ารสชาติที่แบบว่าออกมานัวๆนิดนึง พอทุกอย่างเริ่มละเอียดแล้วก็เข้ากันอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็ ใส่ขมิ้นนะครับ ผงขมิ้น ขมิ้นนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ สีสันของอาหารเราด้วยนะครับ ถ้าใส่เยอะไปนี่ก็อาจจะทำให้มันเฝื่อนๆได้นะครับ ก็ให้ใส่แบบว่า เพราะว่าสมุนไพรไทยเนี่ยใส่น้อยก็จะเป็นยา ถ้าใส่มากไปเนี่ยก็อาจจะแบบว่าทำให้ร่างกายเราเนี่ยรับพวก สารที่มีประโยชน์เนี่ยมากเกินไปก็จะทำให้เป็นโรคได้นะครับ โอเค เข้ากันอย่างนี้แล้วนะครับ ก็ตักพักไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาผัดกันครับ เรามาดูวิธีการผัดกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำมันลงไปก่อน อย่าเพิ่งเปิดไฟนะ แล้วก็ เอาเครื่องโขลกของเราใส่ลงไปเลย นะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันก่อน เทคนิคนี้ก็จะช่วยให้ น้ำมันเนี่ยไปเคลือบกับเครื่องโขลกของเรานะครับ เวลาเราผัดแล้วความร้อนที่ แทรกมากับตัวน้ำมันเนี่ยก็จะได้ร้อนพร้อมกันทันทีนะครับ จากนั้นก็เปิดไฟได้เลย อืม เตาแก๊สที่นี่แบบว่าจะมาช้านิดนึง โอเคนะครับ รอให้ น้ำมันร้อนก่อนนะครับ เครื่องโขลกของวันนี้ก็จะเป็นเครื่องสมุนไพรเยอะแยะมากเลยนะครับ ก็อย่างเช่นตะไคร้นะครับ กระเทียมหอมแดง พริกแห้งนะครับ ก็เป็นสมุนไพรที่หาได้ทั่วไป แต่วันนี้ไม่ได้ใช้ขมิ้นสดนะครับ ถ้าคุณผู้ชมใช้ขมิ้นสดเนี่ย สีมันจะเหลืองกว่านี้นะครับ อือหือ น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว พอน้ำมันเริ่มร้อนก็เตรียม สันในไก่ของเรา สันในไก่นี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่นุ่มที่สุดนะครับ เพราะว่า เป็นเนื้อที่มีคุณภาพนะครับ เพราะมันมันอยู่ข้างในตัวไก่นะครับ ก็เหมือนกับ ถ้าถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างอกไก่กับสันในไก่เนี่ย สันในไก่จะนุ่มกว่าอกไก่นะครับ สันไอ้อกไก่เนี่ยมันจะมีความ แน่นเนื้อมากกว่านะครับ เพราะว่ามันจะเป็นกล้ามเนื้อของไก่ที่แบบว่า ที่แบบว่าลำใหญ่นิดนึงเนาะ โอเค น้ำมันเราเริ่มร้อนแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้กลิ่นนี่แบบว่าหอมมากแทบจะจามเลยนะ ก็ต่อไปใส่สันในไก่ลงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อไก่ก็จะสีเหลืองสวยนะครับ ถ้าเราใส่น้ำมันน้อยเนี่ยนะครับ หรือว่าเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบทานอะไรที่มันมันๆก็สามารถนะครับ เปลี่ยนจากน้ำมันได้ให้เป็นน้ำนิดนึงก็ได้นะครับ จะได้มีน้ำแบบว่าขลุกขลิกอย่างนี้เนาะ ครับ จากนั้นเราก็ใส่ ใบมะกรูดนะครับ หอมแดงแล้วก็พริกชี้ฟ้าหั่นนะครับ และที่สำคัญก็คือใส่ข่านะครับ ข่านี้ก็หั่นเป็นแว่นๆบางๆนะครับ เพราะว่า จะช่วยให้ เราเวลาตักทานเนี่ยเราก็จะแบบว่าทานไปได้ทั้งชิ้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห สีสัน คอนทราสต์กันมาก จากนั้นนะครับก็ ปรุงรสด้วยน้ำปลา ผัดต่อให้เนื้อไก่หรือว่าข่าหรือว่าเครื่องสมุนไพรเนี่ยสุกนิดนึงนะครับ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับ เดี๋ยวขอผัดให้สุกก่อนแล้วมาดูวิธีการจัดเสิร์ฟครับ กลิ่นหอมชวนหิวเลยนะจ๊ะ โอเค เรามาเริ่มจัดเสิร์ฟลงจานเลยดีกว่านะครับ ก็ ตักเนื้อไก่ลงมาก่อน วันนี้อาร์มเสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะครับ ประมาณสักสองทัพพี ฉ่ำๆนิดนึงแล้วก็ตกแต่งนะครับ ด้วย ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้า แล้วก็ตะไคร้นิดหน่อย เป็นอันเสร็จแล้วสำหรับเมนู ข้าว เอ้ยไม่มีข้าวเนาะ ไก่ผัดข่านะครับ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะครับ สำหรับอัตราส่วนนะครับ สามารถติดตามชมได้ที่ website ของเรานะครับ ที่ food travel dot ที วี ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot ที วี วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย